สวัสดีครับผมตั้ม TUM ซึ่งวันนี้ทุกคนผมก็เดินทางเข้ามาป่าอีกแล้วนะ แล้วก็วันนี้ใช่ไหมผมก็จะมาเป็นห้วยทุกคนเป็น ลำธารไม่ใช่เรียกไม่เรียกว่าลำธารทุกคนเป็นห้วยในป่านะแถวบ้านผมเป็นภาษากะเหรี่ยงใช่ไหมเรียกว่าอะไรผมจำไม่ได้แต่ถ้าภาษาไทยก็คือห้วยเถาวัลย์ล้างนะ ก็ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ใน ร่องห้วยทุกคนเดินไปอีกนิดหนึ่งก็ร่องแล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมตรงที่ผมนั่งเนี่ยมันจะมีกระสอบอะไรไม่รู้ทุกคนเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะ ก็วันนี้ผมก็มาเป็นเวลา สิบเอ็ดโมงทุกคนมาถึงห้วยเนี่ยนะ แล้วก็มาคนเดียวด้วย <coughs> โอเคครับทุกคน ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปรับชมคลิปกัน นี่เลยทุกคนนี่กระสอบที่ผมบอกนะ แล้วก็ทุกคนดูเถาวัลย์ดิ เส้นนี่คือมันเลอะเลยทุกคนใหญ่มากๆเลยนะ เออแล้วผมจะบอกทุกคนใช่ไหม ไอ้ห้วยเส้นเนี่ยถ้าเราเดินไปดีๆใช่ไหม จะมีศาลทุกคนศาลเก่านะ แต่ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยพังไปหรือยังเพราะว่า พอผมเล่าให้ตอนเด็กๆใช่ไหมในห้วยเส้นเนี่ยถ้าเราเดินมาแบบ ไกลอะ เราจะเจอห้วยเอ้ยเราจะเจอศาลนะ แต่นี้ไม่รู้นะว่า มีจริงหรือว่าผมจะเจอหรือเปล่า แล้วนี่ก็ ไกลพอสมควรอยู่นะ ห้วยเส้นเนี่ยถ้ามีน้ำนะทุกคน นี่ ฝั่งนี้ก็เป็นเขาอีกลูกหนึ่งนะ ผมจะเลาะตามห้วยนี่ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะ ไม่รู้นะว่า ป่าที่เนี่ยมันจะมีดิบชื้นหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะทุกคน แต่ผมดูจากลักษณะแล้วนะ หินพวกนั้นน่าจะมาจากหินเหมือง มั้งไม่แน่ใจนะทุกคนเหมือนอยู่นะ หินเหมือนพวกทำเหมืองเก่าอะ เพราะว่า ข้างๆนี่มีเส้นทาง เส้นทางคนเดินอะถ้าเราข้ามไปนะ ผมเดินมาใช่ไหมผมรู้สึกเมื่อยตัวมากทุกคน ทั้งที่กระเป๋าผมอะ เบานะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ คือเมื่อยไปทั้งหลังเลย แล้วก็ถึงนิ้วเลยนะ ยุงก็มีทุกคนเลย ยุงเยอะด้วย ต้องเดินไปเรื่อยๆนะ นู่นภูเขา ไม่เคยขึ้นไปเลย แต่ผมไม่อยากขึ้นเท่าไหร่ผมอยาก ตามห้วยขึ้นไปเลยนะ ยุงนี่คือ ตามเพียบเลยทุกคน กลิ่นอะไรเน่าวะ กลิ่นตีจมูกขึ้นมาเลย มีร่องรอยขวดด้วยทุกคน ตรงนี้เหมือนรอยกั้นน้ำเลยทุกคนเห็นไหม โอ้โหเป็นคนนู้นเหมือนทุกคนดูดิ เหยียบไปดียุบไปเลยนะ เป็นรอย ยุงเยอะจัดเลย มันรอยกั้นน้ำเลย ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ เฮ้ยคุณ อะไรวะ เห็นไหม พวกนี้ เห็นเลยไหม คืออะไรวะ ไม่รู้นะเหมือนอะไรไม่รู้อะ ดำๆ ขอเดินมาดู เฮ้ยผมว่ายังมีคนเดินอยู่นะ นู่นน่ะ ยังมีรอยการตัดไม้อยู่เลยทุกคน เมื่อกี้ทุกคนเจอหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ และไม่รู้เลยว่าคืออะไรทุกคน ตรงนู้น นี่แน่เลยถนน ใช่ไหม น่าใช่ เฮ้ยทุกคนดูดิ ใครวะ คนเจอไหม ดูดิ เฮ้ย เรียกผมทำไมวะทุกคน ป้าเป็นไรครับ ฮะ ชี้เลยวะ เฮ้ยเนี่ยเหมือนศาลเลยทุกคนดูดิ ป้าครับ เป็นไรครับ ทุกคนเหมือนร้องไห้เลย ไม่รู้นะว่าใช่หรือเปล่า เสียงเหมือนร้องไห้มากทุกคน อันนี้เป็นบ้านคุณป้าเหรอครับ เขาบอกว่าเหมือนจะเป็นบ้านเขานะ ก็มีถนนขึ้นไปเส้นหนึ่งทุกคน เหมือนไอ้ตรงเนี้ยมันอยู่เป็นแยกพอดีแยกแบบเนี้ยแล้วก็ศาลอยู่ตรงเนี้ยนะ สมมุติได้ประมาณเนี้ย อ่ะคุณป้าอยู่คนเดียวเหรอครับ ใครวะทุกคน น่าจะรูปร่างน่าจะประมาณ อายุอ่ะผมดูนะ สี่สิบบวกแน่นอน เดี๋ยวผมจะขอ เข้าไปดีกว่าทุกคนแต่ผมไม่นำกล้องเข้าไปนะ เก็บไว้ข้างนอกดีกว่า ผมจะไปดูว่า บ้านเขาทำไมแบบว่าเล็กจังนะ ผมจะขอเข้าไปดูเลยนะ ผมดูว่าบ้านแบบเล็กมากทุกคน ผมขอเข้าไปดูก่อนนะครับ เข้าหาไม่ได้ ทุกคน ผมว่านะ มันไม่ใช่บ้านแน่นอนทุกคน มันเป็นศาลทุกคน เมื่อกี้ใช่ไหมผมเข้าไปปุ๊บ ผมเห็นเป็นรูปปั้นอะ ของผู้หญิง ยายอะของรูปปั้นคุณยายทุกคน ล้มอยู่นะ คือผมสะดุ้งเลยผมเห็นผมมองเข้าไปนะมันโดนไม้ทับไว้อยู่ แล้วก็ข้างในก็มีพวก ขวดขวดน้ำส้มที่เขาน่าจะมาถวายทุกคน แล้วก็ผมว่าที่ถล่มเนี่ย น่าจะ ร่องรอยการโดนไฟไหม้ด้วย ที่ผมดูแล้วนะ เพราะไม้นี่มันไม้อะมันออกดำๆ แล้วก็ขวดอะโดนไฟไหม้ทุกคน ผมคาดว่าศาลน่ะ ที่พังเพราะว่าไฟไหม้แน่นอน ไม่กี่เดือนนี้หรอกที่พังเนี่ย แต่ศาลนี้น่าจะตั้งมาไม่ต่ำกว่า ห้าถึงสิบ ปีแน่นอน เพราะว่าสังกะสีอะ สีมันเปลี่ยนไปแล้วนะ ที่ผมดูจากภายนอกนะทุกคน แต่คุณยายเนี่ย หรือคุณป้าเนี่ย เหมือนมานั่งร้องไห้ทุกคนผมเข้าไปใกล้ๆนี่คือเขากำลังร้องไห้นะแบบ แต่ร้องแบบไม่มีเสียงทุกคนแบบแบบเนี้ยแล้วก็แบบ โอ้โห แต่เขาเขาไม่พูดนะว่าผมถามไปแล้วว่า ใช่บ้านไหมหรือว่ายังไงเขาไม่ตอบผมนะ แปลกมากทุกคน ไอ้นี่คือป่าลึกเลยนะเนี่ย คือไอ้เส้นทางเนี่ย รถเข้าไม่ได้ทุกคนแต่เมื่อก่อนน่าจะเข้าได้แน่นอน เดี๋ยวนี้คือ ทางน่าจะแบบเก่าทุกคนแล้วก็ ยังไงไม่รู้อะทุกคนผมมาคาดว่าเข้าไม่ได้แต่จะเป็น รถเครื่องใช่ไหม นั่นแหละน่าจะเข้าได้แน่นอน แต่ผมขอ แต่ผมจะขอเข้าไปถ่ายทุกคนดูนะไม่รู้ว่า หุ่นคุณยายนั่นแหละทุกคนจะเห็นหรือเปล่าแต่ผมเข้าไปดูแบบ ใกล้ชิดนะทุกคนแต่ผมขออนุญาตยายป้าแล้วผมขอเข้าไปนิดหนึ่งนะครับ ป้าไม่ต้องร้องก็ได้ ไม่รู้ทุกคนเจอไหม ข้างในอะข้างในนั้นอีกอะ ข้างในนั้นอีกนะ แล้วก็เห็นไหมร่องรอยข่วนเนี่ยโดนไฟไหม้หมดเลย นั่นน่ะไอ้รูปอะมันอยู่แถวๆแต่ผมชี้ดูอยู่นะแถวๆนั้นอะ ขอถอยออกห่างนะ ป้าครับ หน้าแบบ คน หน้าคือแบบมีอายุมากเลยหน้าแบบเหี่ยวไปหมดเลยนะ ผมก็ลุงลังไปเลย ผมดูจากหน้าใช่ไหม คือแบบ ไม่ต่ำกว่าสี่สิบบวกอะ เห็นไหม อายุน่า อายุน่าจะค่อนข้างเยอะเลย คือทำไมเขาต้องมานั่งร้องไห้ตรงเนี้ยทุกคน ผมอยากรู้ มันมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาหรือเปล่า ผมไม่ตามผมไม่ตาม เจ็บคอไปหมดเลย ไอ้ศาลเนี่ย แต่พื้นที่คือผมดูแปลกๆนะ ทุกคนลองดูใช่ไหม มันเป็นดินแบบ นูนขึ้นมาเห็นไหม เนี่ยเป็นรูปร่างผมเป็นแบบนูนขึ้นมาเสร็จแล้วก็ ตั้งศาลไว้ตรงเนี้ย มันแปลกหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่สำหรับผมแล้วผมลองดูดีๆคือ แอบแปลกอยู่นะทุกคน เหมือนเขาเอาดินอะขุดให้เป็นแบบ ดินเนี่ยนะโป่งอ่ะเออนั่นแหละ โป่งขึ้นมานะ แล้วก็ตั้งศาลไว้ คิดดีไม่ได้ทุกคน คือในหัวผมอะคิดไปแบบไปนู่นแล้วนะ คิดว่าต้องมีอะไรแน่ๆอะ แต่ผมไม่ขอพูดดีกว่าเพราะเดี๋ยว ผมว่าผมคิดน่าจะคิดไปเองอะ เรายังไม่เห็นไง เราอย่าเพิ่งไปพูดทุกคน เฮ้ย เฮ้ยอยู่ผม ผมรู้สึกแบบแปลกมากผมนั่งเลยนะเมื่อกี้ผมนั่งดูเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แต่ผมจะขอ เดินทางกลับดีกว่า เพราะว่ามาเจอนี่คือแบบ รู้สึกอึดอัดเลยเข้าป่าแบบ น่าจะคิดไปคิดมากเลยคิดไปเองแน่นอนทุกคนถ้าผมเจออะไรแบบนี้นะผมเข้าไปในป่าผมคิดมากคิดไปเองแน่นอนเลย ผมผมเชื่อได้เลยถ้าใครที่เข้ามานะแล้วก็ลองนั่งคิดแบบผมนะ ยังไงก็แบบว่าถ้าแบบใจไม่แข็งพอนะยังไงก็กลับ แบบผมเนี่ยคือผมผมมาคนเดียวผมชอบคิดไปเองแน่นอนทุกคน ต้องขอกลับดีกว่า คิดดีไม่ได้ทุกคนพอมองไปทีนะ แต่ผมว่าจะขอ เมื่อกี้ยายขึ้นไปเส้นนู้นนะ เส้นนู้นนะ แต่มันก็ยังมีร่องรอยคนมานะทุกคนเห็นไหม เป็นห้วยทั้งเส้นเลยนะ งั้นเดี๋ยวผมจะขอ เดินทางกลับกันดีกว่า พอเจออะไรแบบนี้คือผมไม่อยากไปต่อทุกคน กลับบ้านดีกว่า โอเคครับทุกคน งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าเลย คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมเลยนะครับ แล้วก็ถ้ารอบหน้าถ้าผมมาใช่ไหมผมจะ มาอีกครั้งหนึ่งมาดูนะ อยากมาดูว่าตรงเนี้ยมันเป็นบ้านหรือว่าเป็นของยายคนนั้นหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจทุกคนเดี๋ยวมาดูกันอีกรอบหนึ่ง โอเคทุกคน ไว้เจอกันในคลิปหน้าเลยครับ ไป